สวัสดีครับผมสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับเกาะติดเชลซีวันนี้อยู่ผม Gapscan เช่นเคยนะครับ ซึ่งแน่นอนนะวันนี้เราอยู่กับเกม FIFA MOBILE นะครับผม มาในฝั่งของ line up บ้างนะครับผม Gapscan ใช้เป็น ห้า สอง หนึ่ง สอง นะครับผมผู้รักษาประตูเป็นปีเตอร์เช็คนะฮะกองหลังมีเอสเปเกต้าลูดิเกอร์ทิโกซิวานะครับวิงแบ็กซ้ายชีเวลลิสเจมแล้วก็กองกลางมีจอร์จินโยเมสันเมาลูกุลิตนะครับผมหน้าคู่ใช้เป็นดีเยด็อกบาคู่กับลูกากูนะครับ มาทางฝั่งของทีมเยือนบ้างนะครับผมบาร์เซโลนานะคุณ Ball master นะครับผมมาในแผนของ สี่ สาม สาม Holding นะฮะผู้รักษาประตูเป็นมาร์ติเนสนะครับผมกองหลังมีเจ้าคอนเซโลลูดิเกอร์โรเมโรแล้วก็เซเนตินะครับผม กองกลางมีกองเต้จอร์จินโยแล้วก็เควินเดอะบอยนะครับผมส่วนแนวรุกเนี่ยมีซาดิโอมาเน่แฮร์รี่เคนแล้วก็จาดอนซานโชนะครับผม มาผมเขียนลูก เริ่มเกมนะครับผมเป็นทางด้าน
It should be a match to look forward to.
ของมาที่ดีเอด็อก บานะครับผมให้ที่เมสันเมาส์เมสันเมาส์ให้ที่ลิสเจมนะลิสเจมยังได้อยู่แล้วออกมาทางด้านลูกุลิตนะฮะแทงต่อให้ลิสเจมลิสเจมให้เมสันเมาส์นะเมสันเมาส์แทงต่อดีเอด็อกบาด็อกบาให้ลิสเจมนะครับผมลิสเจมเปิดลูกนี้แล้วเข้าหัวลูกากูหม่งเรียบร้อย
Chelsea get it underway. James. Mount.
แล้วผมหนึ่งประตูต่อ
He knows more than most about the art of finishing.
ศูนย์นะ ผม เชลซีขึ้นนำไปแล้วนะผมจากโรเมลูลูกากูนะครับลูกนี้สุดสวยจริงๆครับ
Romelu Lukaku.
นี่ครับภาพช้าเป็นลิสเจ เปิดด้วยขวานะเข้าหัวของลูกากูเต็มๆเลยนะ
Well, there's all types of goals, spectacular headers, overhead kicks.
ครับลูกนี้
This is a simple one, but it still adds up to a goal on the score sheet.
โอ้โห สุด ยอดมากๆเลยนะครับ ทางฝั่งทีมเยือนมากซาดิโอมาเน่ครับ
Mane.
มาเน่ให้มาที่เซนติ
Javier Zanetti.
เซนติให้ซานโช
Jadon Sancho.
ซานโชมาที่มาเน่มาเน่ให้กองเตออกซ้ายที่เจอคอนเซโลแล้วแทงต่อให้ทางด้านเควินเดอร์บอยเดอร์บอยให้ทางด้านจอนโยจอนโยแทงต่อให้ลิเคนเอาโหเราไม่ผ่านติโกซิ
N'Golo Kanté. Joao Cancelo. De Bruyne. Jorginho. Kane.
วา
Fine work from Chelsea to win the ball back.
ยังได้อยู่ครับจอร์จิ นโย มาที่ดีเอด็อกบา มาที่ลูกากูไม่ผ่านลูดิเกอร์ครับกองเต้ยังให้ที่แฮร์รี่
Lukaku.
เคนแฮร์รี่เคนยกมาลูกนี้โอ้โหแล้วพักอกมาเน่ดึงหลอกนิดนึงโอ้โหแล้วคลองมาลูกนี้ยังได้อยู่แล้วเข้าขวาแล้วเฟกโอ้โหแล้วยิงหื
Harry Kane over the top into the stride of Sadio Mane. Mane! He had just the goalkeeper to beat.
แล้วหลุด กรอบออกไปครับลูกนี้
He's got it completely wrongly.
โอ้ปีเตอร์เช็คยังได้ครับ
Well, he won't be watching that when he gets home tonight on a replay.
เช็คมาที่เบนชิเวล เบนชิเวลให้แอฟริกาต้าแล้วให้ลูดิเกอร์
Azpilicueta. Rudiger. Gullit.
กลางที่ลูกุลิต แล้วแทงต่อให้ลิสเจมโอ้โหโล่งมากครับลิสเจมเข้ากลางที่เมสันเมาส์เมสันเมาส์ให้ลูกากู
Thiago Silva. Mount. Lukaku.
ลูกูยังคึงอยู่แล้วให้ลูกุลิตโอ้โห ลูกุลิตไม่ผ่านเอาแต่ยังได้
Well, nicely cut out.
อยู่
Now what can they do with the ball?
แล้วให้ ที่ลิสเจมลิสเจมแทงต่อลูกากูโอ้โหว่างลูกากูยังไงครับลูกากูหาเพื่อนแล้วโอ้โหแล้วไม่ผ่านกองเต้ กองเต้ตัดได้
Possession won.
โอ้กองเต้ลากขึ้นมามาเองแล้วก็จะยกครับผมให้เฮลิเคนแล้วแทงต่อได้ซาดิโอมาเน่โอ้โหแล้วหลุดเดียวซัดนี่โอ้โหมาเน่โอ้โห
Kane. Mane. Mane! Not really close to worrying the scoreboard operator. No, it's worth a try, though, but when he looks at the position he is in, he'll be disappointed he didn't hit the target.
ที่เบนชิ เวล ชีเวล ให้ง่ายๆใกล้ๆที่ลูดิเกอร์ลูดิเกอร์ให้เมสันเมาส์
Rudiger. Mount.
เมสันเมาส์จันโย
Jorginho.
จอจินโยหาเพื่อนเรามาที่เมสันเมาท์แทงต่อดีด็อกบาด็อกบาหลอกโอ้โหแล้วให้เบนชิเวลด็อกบาโอ้โหแล้วไม่ผ่านนะผม
Zanetti was well aware of what was going on.
โอ้แล้วยกมาโอ้โหเฮริเคนสวยมากครับผมมีมานี่ขอเราไม่ให้ให้มาที่จาดอนซานโช
Jadon Sancho.
ซานโชยังไงดึงเข้าขวาแล้วเปิดลงนี้โอ้โหแล้วติดทิโกซิวายังได้แล้วเบนชิเวลโอ้โหทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีโอ้โหแล้วเมสันเมา
The referee has decided there will be just one minute of added time.
ท์เราแทงต่อดีด็อกบา ด็อกบามาที่ลูกูแล้วจะให้ลูกุลิตโอ้โหแล้วหมดเวลาครึ่งแรก
Lukaku. And the whistle is sounded for half.
ก่อนนะครับผม โอ้โห
Now, please remind you that racism will not be tolerated in any
ครับมาที่ครึ่งหลังต่อนะครับผมทาง
On they go then in the second half.
ด้านของคุณ Ball master ยังโดนนำอยู่นะ
Barcelona, a pick-me-up is required.
กองเตมาที่เซนติ เซนติให้เค วินเดอะบอลแล้วแทงต่อสวยมากลูกนี้มานี่
De Bruyne. Mane.
มานี่ออกมาทางซ้ายจอนโยมีเพื่อนเติมมาไม่ให้แล้วให้มาที่ตัวกลางอย่างแฮร์รี่เคนแล้วโอ้โหแล้วไม่ผ่านเกต้า
Jorginho. Kane. Regained possession.
เกต้าแทงต่อให้จอร์จินโยจอร์จินโยยกลูกนี้โอ้โหแล้วสวยมากลูกูพักอกโอ้โหแล้วหลุดเดียวลูกูยังไงครับยังไงโอ้โหเราเลี้ยงมาอย่างนี้โอ้โหเราซ้ายเรียบร้อยเลยครับโอ้โห
Lukaku. And Lukaku
ลูกนี้
totally
สุด สวยครับของทางด้านของโรเมลูลูกากูครับผม โอ้โหแล้วจังหวะแล้วยกมาแล้วพักอกแล้วตัวเองมาเอง
Well, you could be critical of the defending.
ครับผมใช้ความเร็ว
Let's focus on the great play.
ลูกนี้แล้ว ยิงโอ้โหจะ
Capped off with a superb, calm, calculated finish.
จ่อมันเข้าไปเลยครับ โอ้โหแล้วคุณบอลโดนนำ
Mane, N'Golo Kante,
สองศูนย์ครับยัง ยังมีมาที่ซานโชซานโชจะหลอกแล้วยังได้อยู่ให้ที่แฮร์รี่เคน
Jadon Sancho. Kane.
แฮร์รี่เคนหยอดมาโอ้โหแล้วไม่ได้ครับ
Well, possession ceded.
จอร์จินโย ให้ที่ดีเยดอกบาเดี๋ยวพักบาพักบอลแล้วแทงต่อลูก นี้สวยมากครับผม
Half an hour remaining then.
ดอกบาดอกบามา เองแล้วโอ้โหแล้วโดนรุมสามแล้ว
Didier Drogba.
โอ้โหแล้วจะตอกไปโอ้โหแล้วฝืนไปโอ้โห แล้วไม่ผ่านเซนติ
Element of risk there, but he's won the ball.
เซนติให้ที่เดอะบอยเดอะบอยเข้ากลางที่กองเต้
N'Golo Kante,
กองเต้ให้ที่จอร์จินโยจอร์จินโยเล่นกับทางด้านของแฮร์รี่เคนเคนเคนไม่ผ่านแต่ยังได้อยู่ติดที่เดอะบอยเดอะบอยมามีซานโชมาซานโชให้เพื่อนแล้วจอร์จินโย
Jorginho, Mane, Kane, Jadon Sancho, Jorginho.
ยังไงครับผมแล้วออกซ้ายมาที่มาเน่มาเน่ fake หลอกโอ้โหแล้วมาเน่ไปเองแล้วคึงทีนึงตอกทีนึงโอ้แล้วต่ออีกโอ้โหแล้วเอ้ายังได้
Plenty of players waiting in the middle.
เอาแล้วจอร์จินโยโอ้โหแล้วเป็นปีนิเชงออกมาก่อนนะครับ
Jorginho, and how about that for a save?
โอ้ยังยัง ไม่ยังได้ไปเจ้าคอนเซโลจะ
Well, a good tackle.
เปิดอีกโอ้โหไม่
And Thiago Silva knows a thing or two about blocking.
ได้ครับผม ดิสเจมเอา
Reece James,
เราไม่ผ่านเจ้าคอนเซโลอีกแล้วโอ้เรากลางให้มานี่มานี่โอ้เราไปติดดิสเจมเอาเรายังโอ้โหเราเตะออกไปเลย
defended well. De Bruyne,
เดอะบอยก็ยังบุกอยู่กับคุณบอลอ๋อซานโชแทงต่อไม่ได้อีกครับ
Jadon Sancho, vital intervention.
แล้วหวดขึ้นไปเลย ติโกซิวา
And clears the danger.
เก็บได้ที่คอนเซโล คอนเซโลให้จอนโยมาทางซ้ายที่มานี่
Jorginho, Mane,
มานี่แทงต่อให้ทางด้านแฮร์รี่เคน
plenty of options.
แฮร์รี่เคนยังไงเข้าขวาแล้วใส่ตรงนี้โอ้โหแล้วเป็นแอฟริกา
Has a go.
ต้านะครับที่มาบล็อกจังหวะนี้ได้ครับผมโอ้โหน่าเสียดายมากสำหรับคุณบอลยังเปิดมุมได้คอนเซโลยกมาโอ้โหแล้วไม่ผ่านเรดิเกอร์
Azpilicueta with the block.
ยังได้อยู่ที่ซานโชซานโชใส่ซ้ายตรงนี้โอ้โหแล้วไม่ได้อีกเอาแล้วดิสเจมไปเคลียร์แล้วเคลียร์ติดโอ้โหดีที่ยังบอลยังเข้าทางครับ
And cleared away. And cleared away. One minute remaining.
อ้าวแล้วซานโชมาอีกแล้วโอ้แล้วแล้วต่ออีกลูกนี้โอ้โหแล้ว โอ้แล้วยกบอลขึ้นแล้วจะเปิดอีกโอ้โหติดทางด้านของติโก้ซิวาอีกโอ้โหเสียดายมาก
Corner for Barcelona.
ยังได้เปิดมุมครับผมนาทีสุดท้าย โอ้โหแล้วเปิดมาลูกนี้แล้วเป็นลูกกุลิตหม่งออกมาแล้วดีดร็อกบาทำไง โอ้โหแล้วแทงต่อให้ลูกากูลูกนี้จะเล่นกันสองคนเอาแล้วดร็อกบายกลูกนี้สวยโอ้โหแล้วไม่ทัน
Untidy in possession. And there it is, the final whistle.
นะครับหมดเวลาไปก่อน โอ้ โหแล้วเป็นทางด้านของเชลซีคุณ
And the fans will be leaving the stadium with smiles on their faces, Lee.
Gapscan นะครับที่ ชนะไปสองประตูต่อศูนย์นะครับผมคุณ Ball master นะครับจากอ่าทางด้านของบาร์เซโลนานะครับผมโอ้โหสุดมันครับ แมตช์นี้นะฮะ